กระแสการก่อสร้างหอชมเมืองในหลายจังหวัดทางภาคอีสานตอนนี้กำลังได้รับความสนใจนะคะเพราะว่าหลายจังหวัดนั้นมีแนวคิดในการก่อสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวแต่ว่าจริงๆโครงการแบบนี้กำลังถูกตั้งคำถามจากภาคประชาชนว่ามีการใช้จ่ายงบประมาณที่คุ้มค่าหรือไม่ค่ะ
หอสูงชมเมืองถูกเรียกในชื่อหอโหวตคือแลนด์มาร์คยอดนิยมของจังหวัดร้อยเอ็ดใช้งบประมาณเกือบ 400 ล้านบาทตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง หลังเปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปี 2563 เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดมีรายได้จากการเก็บค่าเข้าชมและให้เอกชนเช่าพื้นที่จำหน่ายสินค้าแล้วกว่า 49 ล้านบาท สามารถนำมาบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในการดูแลหอโหวต
เป็น แหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ได้รับการยกย่องเป็น Unseen New Chapter ของททท.เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นเปรียบเสมือนแม่เหล็กในการดึงดูด นักท่องเที่ยว ทั่วภูมิภาคให้เดินทางมาเยือนจังหวัดร้อยเอ็ด
ส่วนหอศรีลำดวนจังหวัดศรีสะเกษงบประมาณ 75 ล้านบาทแม้ประชาชนส่วนหนึ่งจะตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าเพราะไม่ใช่เมืองที่จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาชมวิวแต่ข้อมูลจากเทศบาลเมืองศรีสะเกษก็ยืนยันว่าสำหรับจังหวัดที่ไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามมากนักการสร้างแลนด์มาร์คแบบนี้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาหลายจังหวัดภาคอีสานได้ทำโครงการก่อสร้างจุดชมวิวจุดเช็คอินตามแผนพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเมืองรอง ใช้งบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดรวมหลายร้อยล้านบาทมีโครงการพัฒนาภูมิทัศน์ลักษณะเป็นสวนสาธารณะมีเสาไฟประติมากรรมจุดชมวิวตลาดห้องน้ำและหอชมวิวหลายพื้นที่ถูกตรวจสอบว่าเป็นโครงการสร้างแล้วทิ้งอย่างที่จังหวัดอำนาจเจริญมีหอแคนที่สร้างในโครงการปรับภูมิทัศน์พื้นที่สวนสาธารณะภาคประชาชนต้านทุจริตคอร์รัปชันเรียกร้องให้มีการตรวจสอบโครงการลักษณะนี้เพื่อเป็นบทเรียนก่อนที่แต่ละจังหวัดจะอนุมัติงบประมาณเพื่อก่อสร้าง
ก็คือเราเสียดายนะครับเนื่องจากว่าเป็นเงินภาษีของพี่น้องเรานะครับ และสิ่งที่ ของงบประมาณมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับขอมาแต่ละครั้งแต่ละปีโครงการแต่ละครั้งเนี่ยเราขอปีนี้อีก2ปี3ปีถึงจะได้โครงการลงมานะครับเพราะฉะนั้นโครงการที่ลงมาเนี่ยเราอยากให้ เราได้ช่วยกันคิดช่วยกันสร้างทำโครงการที่ให้มันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับไม่งั้นพอลงมาแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับหลายหลายที่นะครับในภายในจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยพอสร้างเสร็จไม่ได้ใช้ประโยชน์
ล่าสุดสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ข้อมูลจังหวัดที่มีแนวคิดก่อสร้างหอชมวิวในภาคอีสาน ทั้งหอชมโขงจังหวัดนครพนม หอเทียนมั่นจังหวัดอุบลราชธานี หอแคนจังหวัดขอนแก่น หอสูงงาช้างชมเมือง จังหวัดสุรินทร์ หอชมวิว จังหวัดหนองคาย การเผยแพร่ข้อมูลนี้ทำให้เกิดกระแสความสนใจจากภาคประชาชน ทั้งที่เห็นด้วย และบางส่วนที่อยากให้ทบทวน เพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่า